กล้องผมมันงามไม่ใช่กล้องสด
สวัสดีครับพี่น้องครับทักทายพี่น้อง FC แฟนคลับครับ
ครับผม
มาพ้อ
โอ้ยเบิดเท่านั้นแล้วเนาะ
หมอกับหมอทรง
เอ้ยมือนี่เฮาผมเบิ่งแล้วแอดมินเฮานี่ก็เริ่มแล้วมันโดนแล้วเด้
เริ่มยัง เริ่มยัง
มันโดนแล้วเริ่มม่นหมองแล้วตอนนี้ม่นหมองแล้วหน้าตาผิวพรรณเริ่มแล้ว ม่นหมองแล้วสถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วนี่ ลูกพี่มาพอดีเลย ก็ได้การเลยมื้อนี้
แม่นบ่
เฮาต้องไปเด้
ไปสัตว์ตัว
ไปตัวเนาะ
พี่น้อง
เฮ้ยก็ลืมเปิดคลิป
เมื่อยเด้อ
พี่น้องครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวนั่งแนมเบิ่งเฮาล่ะ
อุ้ยซูมขอดิแม่จับกล่องเลยจับกล่อง
จับกล้องแล้วจับกล้องแล้ว เบิ่งแหน่
มีบัดนี้รูปปุ๊บปั๊บ
แม่นพี่น้องคือจับกล้อง
เหมือนจะรู้ตัว ก็จังส่งสิหูตัวเลยลูกพี่
เออ แซ่ สงสัยสิรู้
ลูกพี่
เอาคือพายกระเป๋า
ยังว่านี่แหล้ว
ชี้หน้าชี้ตาพร้อม
ป้าดโธ่
จั่งใดก็บ่รอด
บ่รอดแล้วเนาะ
ไป อิหยังเกาะ
นี่ก็เปิดดวงเปิดดวงว้ายมันก็เข้าทางตัวเนาะ
เปิดดวง
วัดเท่านั้นแล้วเนาะ ซุมื้อเขาเก่งคักเลยลูกพี่เจ้าไประมัดระวัง
<coughs> บ่ ไปหยังเกาะบังหัน
เขาเก่งเปิดดวง
ไปถาม
ไปเฮา เปิดเท่านั้น การที่เฮาสิมา
อย่ามาเก่งกับพ่อหมอเดะ
เบิ่ง ดวงเบิ่งหยังนี่มันบ่แม่นเรื่องธรรมดาเนาะพี่เนาะเฮาร่ำเรียนมานี่มัน
เออ
โอ้ยเบิดสู่สำนักพู้นเดะ
บ่แม่นเขาจัดที่จัดทางขึ้น
จัดที่แล้วบ่นั่นจัดที่แล้ว
ซั่นตั่ว
ขึ้นไสล่ะเฮาบัด
ขึ้นไสจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
หือ
สิเลี้ยวไป
สวัสดีค่ะ
โอ้
อุ้ยพ่อหมอคือสูงมากค่ะ
โอ้พี่
หมอพ่อหมอกับ
โอ้
เนาะ
แล้วบัด
ดี
หมอพ่อหมอ
มาฮอดจอดถึงแล้ว
ๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาผู้ใดคือนอนดีแท้
อุ้ยน้องพักผ่อนอยู่ค่ะ
ไผ
น้องรับน้องรับน้องฮักแพง
น้องฮักแพงค่ะ
โอ้น้องรักแพง
น้องนอนมื้อนี้น้องบ่ได้นอนเบิดมื้อ
โอ้
ป๊าด
ติ ตะลือโตนชาด
ป๊าดพ่อหมอแหม
เอิ้นมาหยังเกาะเอิ้นมาเปิดดวง
มาเปิดดวงค่ะ
เปิดแต่ดวงติแนวอื่นบ่เปิดติ
แนวอื่นก็เปิดได้
แนวอื่นก็พอเปิดได้อยู่เดะ
เท่านั้นตั่ว
อือ
โอ้ย
อย่าหัวแม่ล่ะมันสิบ่ขลัง
เฮ้อไปเฮา
เออ
ทำพิธีตั่ว
มันบ่ได้ยากเดะเว้าพื้นทำพิธี
บ่
เอาถอดออก
เอาถอดอะไรค่ะ
เกิบเกิบเกิบเออ
อ๋อโอ้ถอด
มึงไปถอดแนวอื่นเดะ
ก็
พ่อหมอคุบปั๊บโลดเดะ
พี่น้องบ่ทันได้ถอดเกิบ
หมอทรงก็ดีที่จริงหัวมันบ่ขลัง
หมอซุ่มคือจั่งสิถูกใจแรงกว่าหมู่ซั้น
เออ
เอา
หัวเฮ็ดหยังเกาะวะ
ในโอกาสนี้ล่ะก็เอาพี่น้องป้องปายเฮาสุผู้สุคน
อุ๊ยแต่ว่า
สถานที่
เข้าห้องน้ำมาเบิ่งหนึ่งนี่ค่ะ
<coughs> เป็นหยัง
ใช้ได้เลยค่ะตอนนี้
<coughs> บ่ได้ตีดอก
บ่หีบบ่ค่ะ
อัน เอออันแนวมักดมก็ใกล้ๆก้นนั่นล่ะ
<chuckles>
เอ้า ข้อยเว้าหยังผิด คุมื้อนี้ข้อยไปเรียนศาสตร์ใหม่มาเดะ
โอ้
ศาสตร์ได้อีกลูกพี่
ไปเรียนมานำอาจารย์แมน
ลงลิ้นแล้วบ่ค่ะ
โอ้อาจารย์แม่น
อื้อพ้อกันอยู่ปั๊มน้ำมัน ปตท. ว่าหั้น
โอ้แม่นสองบ่
เออแมนสอง
โอ
บ่แม่นแมนมณีวรรณเดะ
้
คนละแม่นคนละแม่น
เออคนละแมน โอ๊ย
มาอีก
สิมาเอิ้นพ่อพ่ออยู่นี่เดะรูนเกิบใส่เดะนี่เอิ้นใหม่แหม
เอ้าพ่อพะนะ ถ้านี่พ่อที่นี่บ่แม่นแม่ติซั้น
เออ
พ่อจังเลย
เอิ้นนี่แม่แม่ซั้นเอิ้นแม่นำแหน่เออแม่
<laughs>
แม่พ่อพ่อกับแม่
โอ้ย
พ่อคือสิคิดฮอดแม่หลายเนาะ
บ่คิดฮอดจั่งใดแม่นหยังบาดนี้
โอ้ยไอ้เข็มอยู่ใส พูดไปกิ๊บแม่เข็มก็มนชัยโผล่แล้วแม่ป่านออกมาแล้ว
เด้ โอ้แม่ปาน
โอ๊ย
โอ้ยเพิ่นเอาเปรียบพ่อเพิ่นไลฟ์สด
ก็ หลังตอนนี้ก็ถอดแล้วเรียบร้อยนะคะ
ถอดหยัง
ถอดเกิบค่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ป่านมึงตามหาสามีไปเนี่ย
ไสเบิ่งดูมือนั่น
เพิ่นไลฟ์สดคนเบิ่งว่า
บ่เห็นกันโดนลายมือลึบไป
อ๋อ
สู่เจ้าไปได้ดอก
ลืมแล้วบ่ค่ะ
บ่ทันลึบดอก
ไลฟ์สดเอาเปรียบหมู่
เฮ็ดจั่งใดมือยังขาวอ่องต่องคือเก่าอยู่นี่แหม
เอ้ย
ฝากแหน่ฝากแหน่
จากนอนลูกพี่เนาะ
โอ้เดี๋ยวอย่าฟ้าว
ครับ
มาไหมมาไหม
ให้เบิ่ง
ดูเด้อแม่ป่านเด้อ
ให้เบิ่งหน้าคนสวยคักคักมาพี่
บ่ตาข่อยบ่ได้นอน
อันนี้ค่ะ
เป็นหยัง คือสิบ่ได้นอน
อันนี้ค่ะ
อิหยังอะ
พี่แป้ง
ฮะ
เห็นเขาเจ้าฝากกันถือกล้อง น้อง
มาแม่ผมสิถือให้
ก็ อันบ่แม่นสิได้ลงให้พ่อหมอตินี่
เอาเออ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 
หือ
เอาลงไหม
เปิดพ่อหมออะ
ลงให้พ่อหมอพะนะ
เขาเรียน
เอาถอดค่ะถอด
ถอดซะนะ
ถอดเร็ว
เกิบ
น้องๆเอาใหม่เอาใหม่
เกิบค่ะถอดเกิบ
ไปแล้วโอ้
พี่น้องครับ เอา
ตาของเนาะ
เอ้า คือ
ไหนๆกันไหนๆนั่นล่ะ
บ่มีครูมีค่ายบ่ค่ะ
โอ้
เออ
บ่มัน
บ่ยากบ่ยาก
ฉุกเฉินมันฉุกเฉิน
โอ้
เอาตามสภาพ
เอา
สถานการณ์
กองก้นมา
ฮะ
ฮะ
ของคนจะได้เดิน
มาครับมาครับผม
มันคนละศาสตร์กับอันนั้นหมอแม่นตัวนั้น
ดูในสดก็ได้ครับผมไม่ได้มาครับวันนี้
คนละคนคนละคน
มีกลุ่มปิดครับผมมีกลุ่มปิดครับ
บ่แม่นหน้าดาดแม่
คนละคนคนละคนโอ้ย
เอาใหม่ซั้นนะมันคนละสูตรเนาะ
เอา
แม่นครับคนละ
คนละนี่กันเนาะ
เอาซั่นก็
สูตรคนละ
โอ้ทางพี่บ่
มันแน่ๆๆ
โอ๊ยหลงสวนคือกันบัดนี้
เก่งเนาะ
เก่งอะเด้ลูกพี่เก่งอะเด้
โอ๊ยบ่ได้พ้อกันโดนเนาะมันก็เป็นสั่นๆอยู่เดะมือก็ดาย
เออเออ
โอ้ย
เออ
เอา
เอาขึ้นสูงอีกจักหน่อยหน่อยค่ะเพราะว่าแนมต่ำมือก็แนม
เออลืมว่าบ่ได้เอาแว่นมา
โอ้ย
ว่าจั่งใดก็ว่าหั้นตัวว่าจั่งใดก็เขาเจ้าฝากความไปว่าจั่งใดก็
ฮะ ฮะ
บะเพิ่นฝากความไปว่าจั่งใดก็
ให้
หมอทรง
โอ้กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ครับผม
ให้มาส่ง โอ้อันนั้นบ่เพิ่นว่าให้เบิ่งให้น้องแหน่น้องตอนนี้น้องว่าอาการเริ่มบ่ดีแล้วล่ะ
เออ เออ
มันโดนแล้วมันม่วนเสื่อมม่วนเสื่อม
อืม
เบิ่งแหน่พยายาม
โอ้ลงนะไว้แต่กี้เนาะ
เบิ่งลึกๆเบิ่งลึก
เออ ต่อไปนี่เด้อ
ๆนั่นๆ
เวลาสิรอไปถ่ายคลิปอยู่หั้นอยู่นี่
อืม
ว่าให้คิดเห็นหน้าพ่อหมอไว้
เออมันจังขลังมันจังขลังมันจังขลังดิ
มันจั่งขลัง
แม่นมันเป็นสูตรตัว
เออนั่นล่ะเห็นบ่
นั่นแหล้ว
โอ้ก็ได้
ทรงดีดีกว่าทรง
<chuckles>
ก็เป็นหมอทรง
อืม
ทรงมาอีกทรงมาอีก
อืม ยามอาบน้ำอาบหยัง
นั่น
แม่นบ่ลูกพี่
หมอทรงไปเบิ่งติ
มันบ่แม่น
หมอ
ให้คิดเห็นพ่อหมอซั่นตั่วเออ
อือ บ่แม่นแต่ว่ายามบ่คิดถึงพ่อหมอพ่อหมอก็คิดฮอดอยู่ดอกยามนั้นก็ดาย
เออ
อ๋อ
เออ
เออ
ยามอาบน้ำก็ขันที่หนึ่งก็มายนะขันที่สองก็มาย
อืม
อ๋อ
อืม
อาบไปอาบมาแล้วจ้อย
ยามเวลา
อืม
ฮะ
อันใดแล้วก็ค่ะ
อาบแล้ว
อาบน้ำแล้ว
คือแล้วไวแท้
เอ้า
แน่
สองขันแล้วล่ะแหม
มัน
เออ
โอ๊ยพ่อผอจั่งใดนี่
2วิหนึ่งบ่
หมายถึงว่าไหม
สองขันบ่แม่นสองที
อ๋อ นึกว่า 2วิเออเออ
สองขัน มันก็
สู้เขาเด้อลูกพี่
ด้วยความคิดฮอดคิดถึงเนาะ
ครับผม
คือจั่งถูกรุมนี่ <laughs>
มักเลยมักเลย
แต่ว่า
เนาะ
ตั้งแต่เปิดดวงไปตั้งแต่ตอนนั้นก็ซุมื้อนี้วีซ่าก็เริ่มแกร่งกล้าขึ้นแล้วเดะค่ะพ่อหมอ
เออ
เออก็ว่าอยู่ดอก
มันแข็งขึ้นเรื่อยๆเดะค่ะ
นั่น
ต้องอ่อนป่ะต้
เฮ้ยว่ามันแข็งแต่หมอบ่แม่นตัวนี้
<laughs> ว่าแล้ว
องเสกใหม่ป่ะไม่ต้องเสกใหม่ป่ะ
อือ แข็งฮอดผู้อันให้เบิ่งพู้นตั่วนี่ครับ
เอ้ยเนาะ
อืม
มันเป็นจั่งใดมันแข็งหม้องใดแหน่
ขอบคุณ 305 คนนะครับผม
มัน แข็งเป็นบางเที่ยค่ะ
อือแข็งหม้องเดียวกันกับหมอบ่นี่ลองจับเบิ่งใกล้ๆดูนี่
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดไลค์กดไลค์ครับกดไลค์ครับ
แน่
จับแขน
โอ้แขนติค่ะ
หม้องเดียวกันบ่
อืม
น่าสิหม้องเดียวกันค่ะ
เนาะ
มัน
อืม
ใจแข็ง
สิมี
สบตากันแล้วบัด
จุดแข็งอยู่บ่กี่จุดดอกค่ะ
หม้องไหนหม้องไหนแข็งบ่
หม้องนี้ค่ะ
แน่
แขนค่ะ
จับต่ำแท้ อุ๊ย
เป็นจั่งใดพ่อหมอหายใจบ่ทั่วท้อง
เฮ้ย
ครับ
แต่ว่าพ่อหมอนี่ก็สิบ่มึง
แน่
แข็งมาแต่ต้นแขนพี้ล่ะ
อืม
เอ
อืมโอ๊ยเนาะ
อใจหายใจคว่ำหมดเลยเออ
ก็จะแม่นแข็งหม้องเดียวกัน
<laughs>
บ่แล้วง่ายดอก
เออบ่ได้ลงคาถาดอก
ลงคลิปซะเนาะ
เอ้าแล้วรถพอแล้วติ
บ่แล้ว ผมว่าลงคลิปซะ
เอาพนมมือซะซั้น
เอาๆ
เออ
โอ้ยโอ้ยเอาอยู่ดีมีแรงเด้
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
อเอาๆๆโอ้ยเนาะ
โอมโอมโอม
เออ
อืมอมตั่วเนาะบ่อมจั่งใดเนาะ
โอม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 
เออ
โอมอันใดค่ะ
เออโอมมาลึกโอมเนาะ
<laughs>
โอมมาลึกคือปุ๋ยเฮานี่ล่ะ
เออ
ถูไปทางหน้า
อืม
เออ
ดึงมาทางหลัง
อืม
นิ้วไปทางหน้า
อืม
เออ
ดันมาข้างหลัง
อืม
ถูได้ตังดันมือนี่ล่ะ
ดันได้ค่ะ อ๋อ
ดันได้ตังดันได้เงิน
<laughs> เออ
ดันได้ทอง
เออ
เออ
ยองยองยอง
เอ้ย
เฮ้ย
ข่อยมักเด้หวังยองนี่
ผมมักคือกันครับหม้องญ้อง
เนาะ นี่นะเอามาเปิดดวง
เออ อืม
เปิดได้ให้แอดมินมาก็เปิดได้
แม่นตั่ว
แอดมินแป้งก็เปิดได้
เปิดได้คือกันตั่วเนาะ
เปิดได้เบิด
นั่นแหล้ว
เออ
เปิดบ่
แนวแหน่เด้
แน่แน่แน่
น้องนอนเด้อ
เออ
เออ
อย่าทัวข่อยลงนะหมู่ข่อยเสียงเบาอยู่
หมู่ข้อยบ่เว้าแรงดอก
หมู่ข่อยบ่เบาแรง
อืม
บ่ด่าข่อยเดะ
หมู่ข้อยรู้จักอยู่
เอาละเนาะ
พ่อหมอเสร็จแล้วครับผม
พ่อหมอแล้วแล้ว
อืม
พ่อหมอแล้วแล้วพ่อหมอแล้วตั้งแต่จับมือครับผม
พ่อหมอครับผมตอนนี้คนจะโทรหาพ่อหมอเขาบอกจะโทรหาพ่อหมอครับ
บ่อย่าโทรมาเด้อบอกแล้วบอกแล้ว
<laughs> เขาบอก 00เนี่ย
เอาเด้อ
ทำการ
เอา
โอ้จัดไปพ่อหมอ
บล็อกแล้ว
เป็นน่ะลายมือก็ยังดีคือเก่า
คือเก่านั่นล่ะ
ยังผู้ฮู้ผู้ดีคือเก่าผู้เป็นตาฮักตาแพงคือเก่าหั่นล่ะ
เออ
ค่ะ
อืม
เบิ่งแยงกันเด้อแอดมินเฮาเด้อ
ค่ะโอ้
โอ้ย เอาๆพี่น้องครับ
ล้างก้นมาเมื่อกี้เนี่ย
บ่เป็นหยังแนวมักแนวมัก
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ขอบคุณพ่อหมอหลายๆค่ะ
เอ๊ะ
บ่ยอม
<laughs> ว่าแล้วเนาะ <laughs>
พ่อหมอพ่อหมอสู่บ่ได้
ครับผม
พ่อหมอก็จน
แล้วบัดนี้
ครับผม
ขนคิงลุกเนาะ
เออ
ครับครับครับคลิปนี้เท่านี้นะครับ
บ่ยอม เอา
ได้การบ่ลูกพี่
พ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับขอบคุณ
ครับผม ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสัดีครับสวัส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 ดี
บโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ